สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คลิปนี้มาเล่าข่าวเกี่ยวกับนายกคนที่ สามสิบสอง นะคะ ที่ออกมาพูดการเปิดด่านนี่แหละค่ะเนาะ วันก่อน สองวันก่อนหรือเปล่านะคะ ที่เราได้ฟัง คือแนวความคิดของพรรคส้มเนี่ย พูดมาตลอด คือพูดแต่ละครั้งเนี่ย เอื้อต่างด้าว เอื้อเขมร เอื้อพม่ากันหมดเลย แล้วแนวทางของเขาคือจะล้มรัฐธรรมนูญอยู่แล้วนะคะ ก็คืออยากจะแก้ทั้งฉบับ และก็ยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง คือพรรคนี้เขาชัดเจนตั้งนโยบายด้วยซ้ำนะคะ ก่อนที่จะโหวตนายกก็ไปรับข้อเสนอ ห้าข้อนั่นแหละค่ะ จะทำตาม จะทำตามข้อเสนอที่ได้รับปากไปเซ็นอะไรตกลงกันไว้นั่นแหละค่ะ พอได้เป็นวันนี้นะคะ พอได้มานั่งนายกคนที่ สามสิบสอง วันนี้เราได้ฟังแนวความคิดเขาแล้วนะคะ คือสองวันก่อนที่ มายเลิฟเจ พูดถึงพรรคส้มออกมาบอกว่า ปากท้องของประชาชนสำคัญกว่าแผ่นดิน และ มายเลิฟเจ ก็บอกไปแล้วว่า ถ้าเราคนไทยเนี่ย และรวมทั้งตัวคนที่พูดด้วยเนี่ย ถ้าไม่มีแผ่นดินอยู่ ไม่มีอธิปไตย ไม่มีประเทศเป็นของตัวเอง จะไปเสนอขาย หรือจะไปแลกเปลี่ยนค้าขาย ตกลงข้อเสนอต่างๆ ที่จะเปิดการค้าด้วยกันกับประเทศใดได้ หากตัวเองไม่มีประเทศไม่มีแผ่นดินอยู่เนี่ย เมื่อประเทศไทยมีแผ่นดินของตัวเองเนี่ย มีเอกราช มีอธิปไตย มีคนทั้งหลายรวมถึง มายเลิฟเจ เนี่ย ได้อาศัยผืนแผ่นดิน ขึ้นชื่อว่าประเทศไทยนี่แหละค่ะ มันจึงมีการค้าขายเกิดขึ้นทั่วโลกในนามประเทศไทย ถ้าจะบอกว่าปากท้องคนสำคัญกว่าแผ่นดิน เราจึงเห็นต่างไง ถ้าคนปากท้องคนสำคัญแต่ไม่มีแผ่นดินอยู่เนี่ย ไปอาศัยที่ไหนเขาได้ ก็เป็นคนชั้นสี่ชั้นห้านู่น ไม่มีปากไม่มีเสียง ไม่มีการอ้าสิทธิ์อ้าเสียงหรือทำงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายได้ เพราะคุณคือคนอพยพ ไปอาศัยแผ่นดินคนอื่นเขาอยู่เนี่ย จะได้ทำงานอ้าปากหรือจะส่งสินค้าอะไรออกไปขายได้เมื่อไม่มีแผ่นดินอยู่ นี่คือคำพูดของแนวพรรคส้มทั้งหลายแหล่นั่นแหละ แม้แต่คนที่สนับสนุน ออกมานั่งหัวเราะคิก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 ในวันที่แม่ทัพพูดถึงการรักชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์สั่งสอนน้องๆในนะคะมหาลัยหรือตามโรงเรียนต่างๆเนี่ยให้รู้จักรักชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์ปกป้องผืนแผ่นดินของตัวเอง พากันออกมาพูดออกมานั่งหัวเราะออกมานะคะดูถูกด้อยค่าท่าน เพราะคนมันมีแนวความคิดแบบนี้ไง พอวันนี้รัฐบาลนายกคนที่สามสิบสองออกมาพูด แนวทางเดียวกันกับพรรคส้ม เปิดด่าน ปากท้องคนไทย กระทบผลกระทบ อะไร ในเมื่อไทยกำลังมีปัญหามีต่อให้คุณไปประชุม เจ อะไร จี บี ซี อะไรของคุณน่ะ และคุณไว้ใจเขมรได้มากน้อยแค่ไหนอะ แล้วไอ้ข้อห้าที่พูดถึงน่ะ การที่เราจะเปิดด่านเนี่ย ประเทศที่สาม ที่สามจากใคร เอ๊ะ คำพูดมันเป็นลูกโซ่เหมือนกันน่ะ พูดในทางเดียวกันหมดเลย ไอ้เปิดด่านปากท้องประชาชน กระทบผล ผลกระทบกับประเทศ แต่แผ่นดินไทยยังอยู่ในมือเขมรอยู่เลย จะไปเปิดด่าน เท่ากับคุณยอมรับให้ที่ดินผืนแผ่นดินไทยตรงนั้น ให้เขมรอาศัยอยู่ต่อได้ โดยไม่ได้ขับไล่ออกไป ใช่หรือไม่ แล้วคนไทยที่เขาเป็นเจ้าของเอกสารสิทธิ์ตรงนั้นล่ะ หรือแม้แต่แผ่นดินไทยที่เขาลุกลานมา โอ้ ลุกลานมา ไอ้ที่ได้ตอนนี้ยังได้มาไม่ครบเลยนะคะทุกคน เหมือนที่ท่านแม่ทัพภาคที่สองท่านพูดนั่นแหละ แผ่นดินไทยเรามีกว้างใหญ่แค่ไหนเนี่ย เราไม่รู้ แต่ทุกวันนี้มันมีแค่นี้ ต้องปกป้องไว้ให้ลูกหลานคนไทยเรา แต่ในวันที่เรารบกับเขมร ในวันที่เขมรยิงไทยก่อนแล้วไทยตอบโต้น่ะ แผ่นดินของไทยยังได้คืนมาไม่ครบด้วยซ้ำ เพราะเขมรมันเข้ามาอยู่นาน มันครองนาน โดยการเอื้อหนุนของใครนะคะ ของใครอ่ะ ปัจจุบันนี้มันปิดไม่มิด มือถืออยู่กับมือประชาชนเนี่ย คุณจะปิดหูปิดตาเขาได้หรือ ใช่ไหมคะทุกคน หันไปดูรอบโลกนะ รอบโลกตอนนี้เป็นยังไง หลายประเทศด้วยซ้ำ กำลังมีประเด็น กับนักการเมืองที่เข้ามาโกงกินโดยไม่ช่วยเหลือประชาชนเนี่ย โดยไม่เห็นผลประโยชน์ของประเทศชาติประชาชน เห็นแต่ผลประโยชน์ของนักการเมือง เข้าไปกอบโกยไปโกงไปกินกันน่ะ ปัจจุบันเป็นไง นะคะ มันปิดไม่มิด เขาถึงบอกว่า เหมือนที่ขอขอนำคำพูดของหลวงตามหาบัวนะคะ มาพูดเนาะ ระวังจะไม่มีแผ่นดินอยู่ จะไม่มีแผ่น ดินได้อยู่อาศัย เขาถึง พูดกันแบบนี้สำหรับคนที่เข้ามาโกงกินเห็นไหม นะคะ แล้วไอ้ไอ้ผลประโยชน์อะที่ตามตะเข็บชายแดนอย่าบอกนะว่าคนไทยไม่รู้นะ นะสวย บ้างเอ่ยสำหรับใครที่เก็บค่าคิวค่าหัวต่างด้าวเข้ามาแบบผิดกฎหมายน่ะ จ่ายไปคนละเท่าไหร่ หกพันหมื่นหมื่นสองต่อหัวน่ะเพื่อที่จะได้ลักลอบเข้ามาทำงานในประเทศไทยแบบผิดกฎหมาย โดยการเอื้อของใครตามตะเข็บชายแดนน่ะ นะคะไหนจะการ ค้า ของผิดกฎหมายอีกล่ะ มันส่งเข้าส่งออกได้ง่ายไง ถ้าเปิดด่านเสรีน่ะ นะคะถ้าไม่ล้อมรั้ว ไม่ทำกำแพงกั้น ไม่ให้อธิปไตยของตัวเองชัดเจนว่าเรามีเขตหลักเจ็ดสิบสามเขตเจ็ดสิบสี่เขตอะไรก็ว่าไปเนี่ย มันชัดเจนมาแต่อดีตกาลแล้ว ปัจจุบันไม่ยอมยึดคืนมาไม่ยอมเอากลับคืนมา เพราะผลประโยชน์ตามตะเข็บชายแดนมันมากโขหรือเปล่า วันนี้จึงพร้อมใจกันออกมาพูด คำพูดเหมือนกันเป็นลูกโซ่นะ ไม่รู้นะคุณคิดอะไรกันอยู่หรือว่าไปตกลงเอห้าข้อของเขาแล้วต้องยอมก้มหัวเขาจะพูดอะไรฉันก็จะทำตาม หรือเปล่าก็ไม่รู้ในส่วนนั้นน่ะ มันจึงมีคำพูดออกมาเปิดด่านเพื่อปากท้องแผ่นดินไม่สนใจ บ้านหนองจานก็ยังเอาคืนมาไม่ได้ เขตหลักเขตเห็นชัดเจนแต่ยังไปไม่ถึง สองพัน กว่าไร่ที่ยังไม่ได้คืนน่ะ ที่ยังไปไม่ถึงมันน่ะ ยังไม่ได้กลับคืนมาน่ะ แต่บอกจะเปิดด่านซะละ ก็เท่ากับว่าพื้นที่ตรงนั้นอ่ะยอมยอมยอมให้เขมรมันอยู่ต่อเขมรเข้ามาเดี๋ยวมันก็หอบสังขารทุกคนเข้ามาเหมือนเดิม ทีนี้ล่ะ ไล่ไม่ออกแล้วนะ เอาเข้ามาใหม่แล้วนี่ แล้วคนไทยเราอะ ทำไง อันไหนจะ เรียนฟรี นะคะงบประมาณปีละแปดเก้าล้านแปดแปดร้อยเก้าร้อยล้านให้เรียนฟรี โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย แต่พอเด็กไทย ร้องไห้ขี้มูกโป่ง หนูอยากจะได้ ทุนการศึกษาเรียนสูงๆเหมือนคนอื่นเขา ครอบครัวหนูจน หนูไม่มีเงินที่จะไปเรียน หนูอยากจะเรียนให้สูง อยากจะมีอนาคตที่ดี แต่หนูขอทุนไม่ได้ มีสักกี่คนน่ะ ในประเทศไทยเราทั่วทุกจังหวัดเนี่ย ที่มีคนไทยแบบนี้ ที่ไม่มีโอกาสจะได้เรียนต่อ เพราะครอบครัวยากจน แต่ไม่ได้ แต่พองบประมาณบริจาคให้เขมรเรียนฟรี เอาไปเลย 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 แล้วไทยเราอ่ะ นี่ต้องคิดแล้วนะคนไทย นักการเมืองถ้าเห็นแต่ผลประโยชน์ของตัวเอง อย่าเสนอตัวไปทำงาน เพื่อ บริหารประเทศ ถ้าคุณยังไม่ทำเพื่อคนไทยจริงๆ คนไทยเราเท่านั้นแหละจะตัดสินใจเอาแบบไหนนะคะ ดีเราว่าดี ถ้า มันไม่ชอบมาพากล เราก็ต้องติต้องติงได้ ผลประโยชน์ของตัวเองอย่าให้มันมากกว่าผลประโยชน์ของแผ่นดิน ผลประโยชน์ของคนไทยทั้งประเทศ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ